คนตัวลายครับท่านผู้ชมนักมวยจากกำแพงเพชรในขณะที่อาราสจากประเทศอิหร่าน ดูครับรูปเกมจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับคนตัวลายเองก็ถอยไม่ได้นะครับเพราะว่ากติกาที่นี่ก็บอกแล้วนะครับใครที่ขยันเดินออกอาวุธนะครับก็จะให้คะแนน นะครับมากขึ้นนะครับ โอ้โหยัง โอ้โหโค่นขานะครับ
นะครับ ทุกยกมีความโอ้โหลูกล็อกลูกนี้ครับโอ้้ย
โอ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเจอบิดล็อกลูกนี้เข้าไปครับ
ครับ
ลูกนี้ กรรมการต้องยุติการชกเลยครับ
ครับ
โอ้โห
ครับนี่เห็นไหมครับอียิสุมวยปั้มเห็นไหมครับนี่กติกาเรื่องอย่างนี้ครับสำคัญมากนะครับอย่างเมื่อกี้นี่เขาใช้แขนสองข้างนี่กระตุกขึ้นเลยดัดล็อกเลยครับ
ก็ ดัดล็อกขึ้นมามัน โอ้โหเจ็บเลยครับท่านผู้ชม
นะครับ
โอ้โหดูครับดูภาพช้าครับนี่ฮะในจังหวะ นี่ครับดัดล็อกขึ้นมาแบบนี้โอ้ยลูกนี้นี่ ถือว่าผิดกติกานะครับ
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวดูว่า
เนี่ยครับนี่เห็นได้ชัดเลยครับดัดล็อกขึ้นมาแล้วก็แขนของคนตัวลายครับโดนดัดล็อกขึ้นไปครับ
ครับ
โอ้โห กรรมการต้องยุติการชกเลยครับ โอ้โห
เขาเรียกว่าการต่อสู้นะครับมันเป็นไปได้ทุกรูปแบบนะครับแต่ว่ากติกาต้องมาก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำผิดกติกานะครับเรื่องของมวยไทยนะครับ
ครับ
เป็นการขอโทษขอโพยกันนะครับ
นี่ฮะโอ้โห เนี่ยก็เข้ามาขอโทษครับ เนี่ยครับก็สปิริตนักสู้
นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ผลการตัดสินจากกรรมการอยู่ที่ผมเรียบร้อยแล้วครับ และ the winner is Black Corner มุมดำอาราธวีนักแคม